มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังก้องฟ้า
เรียนท่านอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพนะครับ สำหรับกลุ่มที่สี่ ก็จะนำเสนอในเรื่องของผู้บริหารจะมีวิธีการจัดจ้างนักการภารโรงนะครับ ซึ่งมีอยู่สองคนด้วยกัน คนที่หนึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน มีเงินจบปริญญาตรี ส่วนคนที่สองนะครับ เป็นคนที่อยู่ข้างโรงเรียนสุขภาพไม่ดีขาดแคลนนะครับ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยหกคนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง นางคณิษฐาวีรจิตสกุลงาม สอง นายวินัยโสประดิษฐ์ สาม นางสาวพิมชนกเถื่อนโทสาร สี่ นางสาวเพ็ญพร ภูหัวเพก ห้า นางสาวพิมพ์ภัยไคศรี และก็ผม หก นายเกียรติศักดิ์ปราบสารครับ เรานะครับได้มีการ โหวต ว่าจะเลือกบุคคล คนใดที่จะมาเป็นนักการภารโรงนะครับ ถ้าเราไปเป็นผู้บริหาร ซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ก็คือเลือกบุคคลคนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นคนที่เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีเงินแล้วก็จบระดับปริญญาตรี นะครับ ซึ่งหลักการในการเลือกเราก็ใช้หลักความสามารถ ยึดถือความรู้ความสามารถ หรือหลักคุณวุฒิเป็นเกณฑ์ในการเลือกสรรบุคคลเข้าทำงานครับ รวมทั้งการพิจารณาความดีความชอบและก็การเลื่อนขั้นเงินเดือน ต่อประเด็นไปที่บุคคลคนที่หนึ่งนะครับ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน ตรงนี้ก็คือเราต้องการ connection นะครับ เราต้องการ connection การเป็นผู้บริหารเราจะอยู่แค่ในกรอบของเราไม่ได้ เราต้องออกนอกกรอบก็คือไป เรียนรู้คน เรียนรู้สถานที่ เรียนรู้ชุมชนนะครับ แล้วก็มาพัฒนา ดังนั้นการมี connection ที่ดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง คุณลักษณะของผู้บริหารที่ต้องที่ต้องมีเลยนะครับ สอง มีเงินนะครับ มีเงิน ก็คือการจ้างนักการภารโรงเราก็ไม่ได้จ้างในยอดที่ยอดงบประมาณที่เยอะนะครับ การมีเงินก็คือเพื่อ อ่าเขาอาจจะได้ support นะครับ เป็นฝ่ายสนับสนุนทางการศึกษาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่บอกว่าจบระดับปริญญาตรีนะครับ คุณก็คงจะสงสัยว่าทำไมจบถึงระดับปริญญาตรีทำไมถึงมาเป็นนักการภารโรง นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเป็นนักการภารโรงไม่ได้วัดกันที่ว่าใครจะจบที่อะไรนะครับ แต่การ การที่เราจะทำงานเนี่ย ถ้าเราไม่เกี่ยงงานก็คือ ก็ทำได้นะครับ การที่ได้บุคลากรที่มีองค์ความรู้มีความรู้ความสามารถ นะครับ เข้ามาทำงานก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ ดีมากนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากก็คือเราสามารถที่จะ ให้บุคลากร ท่านนี้นะครับดึงศักยภาพของตัวเองออกมา จากการที่เป็นแค่นักการภารโรงอาจจะมีความสามารถในเรื่องของงานช่างหรือในเรื่องของ องค์ความรู้ที่สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้เรียนได้ก็อาจจะเป็นเปิดให้ผู้เรียนได้มีองค์ความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงเป็นบทสรุปให้เลือกบุคคลคนที่หนึ่งนะครับที่จะมารับหน้าที่เป็นนักการภารโรงนะครับ พอหลักการผ่านไปนะครับในสิ่งที่เรานำมาจับก็คือคุณธรรมที่ ที่จะเอามาใช้นะครับก็คือทางกลุ่มนะครับได้วิเคราะห์แล้วว่าสี่หลักธรรมที่ เหมาะสมที่จะนำมาจับก็คือตัวแรกนะครับคือสัปปุริสธรรมเจ็ดธรรมของคนดีธรรมของสัตบุรุษ ตัวที่สองก็คืออิทธิบาทสี่ตัวที่สามคือพรหมวิหารสี่แล้วก็ตัวที่สี่คือสติสัมปชัญญะนะครับไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับหลักธรรมแรกที่เรานำมาจับก็คือสัปปุริสธรรมเจ็ดธรรมของสัตบุรุษธรรมของคนดี คุณคุณสมบัติของ คนดีแล้วก็ เราจะจะทำยังไงให้เขาเป็นคนดีก็คือมีเจ็ดประการนี้นะครับเจ็ดประการนี้เป็นเครื่องเป็นตัวยึดนะครับซึ่งมีดังนี้นะครับ ตัวแรกก็คือธรรมัญญุตา เป็นผู้รู้จักเหตุนะครับรู้จักเหตุ สองอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผล อัตตัญญุตาต้องรู้จักตนเองด้วยนะครับมัตตัญญุตารู้จักการประมาณการัญญุตารู้จักกาลเทศะรู้จักกาลเวลาปริสัทยุตารู้จักชุมชนแล้วก็ปุคคลัญญุตาเป็นผู้รู้จักบุคคลนั่นเองครับ ตัวที่สองนะครับหลักธรรมที่สองที่เราใช้ก็คืออิทธิบาทสี่นะครับธรรมแห่งความสำเร็จซึ่งประกอบไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะก็คือการมีใจรักในสิ่งที่ทำวิริยะก็คือมีความมุ่งมั่นทุ่มเท จิตตะมีใจจดจ่อและก็มีความรับผิดชอบส่วนวิมังสานะครับก็คือการทบทวนในสิ่งที่ได้คิดได้ทำนะครับได้ทำมานั่นเอง ตัวที่ตัวที่สามนะครับก็คือหลักธรรมที่สามที่เรานำมาจับก็คือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุตตาอุเบกขา นะครับตัวนี้ก็ ไปดูที่เมตตาก็คือความรัก ความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุข กรุณาคือความสงสารคิดช่วยให้พ้นทุกข์มุทิตาก็คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือผู้อื่นอยู่ดีมีสุขนะครับแล้วก็อุเบกขาก็คือการวางใจให้เป็นกลางนั่นเองครับ ตัวสุดท้ายที่เรานำมาจับก็คือสติสัมปชัญญะนะครับจะทำอะไรก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ มีความระลึกได้ และก็ความรู้ตัว รู้ตัวเองว่าตัวเองมีความรอบรู้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ทำอย่างมีสติ คิดอย่างมีสติ แล้วก็ลงปฏิบัติ ลงสู่การปฏิบัติได้อย่าง รอบคอบเหมาะสมนะครับ สำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ